แต่ว่ากูก็ไม่รู้
คนขายงวดนี้ตัวใดขายดีครับ
ลักแปด
หลักแปดขายดี
เลขหลวงพ่อ
80
ไอ้เลขทะเบียนไอ้บัญชี
64
64
64 46นี่เฮ้ย
มีทุกคนหา64 6 4 6 เลย
มีเท่าไรก็ไม่เหลือ
ก็มีอยู่เลย64เมื่อวานน่ะที่ว่าไปซื้อ
เลขไอ้ เลขบรรณค่ำเขาได้มา944
944
ไม่มีขาย เขาหามีเท่าไรเขาเอาหมด
อันนี้ดิอันนี้ไม่มีเลย
โอ้ยมันนี่จิมีอะไรกับเขา เอาตั้งแต่วันแรกเลยที่นี่เลขกันมาที่หลังว่า 944
53 54
นี่ลายโปรดนี่ นี่ นี่ นี่
944 944นะครับเลขได้มา944 แม่ค้าได้มา944ขายดี64กับ08
เอ็งหัวมันจี ขายดีจน
หลักแปด
ขายดีโพดขายดีจนไม่มีจีขาย
เอ๊ะ
ดูทางหน้ามันตัว
มันเลขมัน
เอา42เลย
เอา42ตามยายสุกเด้อเดี๋ยวจะว่าเขาเอาโชคมาให้ก็ไม่เอา
42ฝันเมื่อคืนเหนียวเลย
กำลังอยู่ไปไหนเลย
แม่ค้าบอกขายดี64นะครับ64กับ08นะครับ
แต่ว่า
คนหาเยอะ
แม่ค้าไม่ชอบว่าเลข64
<laughs> แต่ว่าแม่ค้าไม่ชอบ 64แม่ค้าว่าจะออกไหม64
นี่ มีใบหนึ่ง
บอ
แม่ค้าบอก64 ไม่ออก
ไม่ดีหมูคนหมันเขาเอาตัวไหนคนหมัน
ไม่ออก แม่ค้าว่าไม่ออก64
แม่ค้าบอกเลขตัวนี้ไม่ออก64 ไม่ออก
54 นี่นะ54อันหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับแต่ว่าคนซื้อเยอะ64แต่แม่ค้าบอก64ไม่ออก
64มีโอกโยก54ให้เราแน่
64ไม่ออกจะออก 54
อย่างละใบ
นี่
64 จ้าง
เหลือใบหนึ่งพอดีตัวนี้
64จ้างก็ไม่ออก
โอ้
นี่สอง
ไม่ออกแน่นอนใช่ไหม ตายเลยแต่เกิดคนซื้อ64ไปทำยังไงทีนี้
ไม่ออก
เช็คแม่นแม่นแล้ว64หงายท้องปากงาน
บอ ไม่ออกเลย 64
เสียงดูแล้วนี้ เสียงดูแล้วฝันไม่ฝัน
บอมิดตึงๆอยู่ไม่ฝันเลย
เสียงดูเลยใช่ไหมมั่นใจว่าไม่ออก
อันนี้ใบหนึ่ง
อย่างละใบก็พอเดียว
อย่างละใบ
นะครับแม่ค้าบอกว่าขายดี64แต่ว่าแม่ค้ามั่นใจว่า 64ไม่มา
42 80บ่มีเท
80เลขดังเมื่อ
หมดเลยตัวนี้
เลขไอ้นั่นแหละเลขไอ้ หลวงพ่อเดือนชัย
ไม่ได้บอกเลขไม่ได้ใบหวยนี่เลขบัญชีว่า
แต่ว่า 00กับ 00ขายดีดีเลย
00ขายดี
เลข500น่ะมีไหมเลข 500
มีแต่400 นี่มีแต่400นี่ดีนี่
โอ้ย เลขสวดมันจะมาออกงวดนี่มันเลข500
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
400 500
00ค่าขายดี แต่ว่าแม่ค้าฟันธง64 46ไม่มาเพราะไปเสี่ยงมาแล้ว
แต่ว่า ลักแปดนี่โอ้
หลักแปดขายดีครับ
มาแรง
มาแรงใช่ไหม หลักแปดมาแรงนะครับหลักแปด อันนี้สอบถามผู้ขายเลยนะครับ
หลักแปดมาแรง
อันนี้จะหมดแล้วตัวนี้
นี่หลักแปดมีสมีเลย หลักแปดมีสมี
ว่าคนเอาไว้ให้ถูกตัวนี้คือไม่เอานี่
เพราะว่ามันเหลือใบเดียวอีก87
เออ เหลือใบเดียวเนี่ย หลักแปดมันไม่มี
ไปเมื่อวานนี้นะเพิ่นพูดว่า7 7 7 7 7 7 7 7
เอาสำเนียงละยายสุก500นี่พอแล้ว
นี่นะครับ แต่คนขายเพราะว่าฟันธงว่า64ไม่มา ขายดี64 46
อ่ะ
แต่มันไม่มา
แล้ว ไอ้35ก็ออกเด้อ
แต่มันไม่มา
ตัว8นี่ขายดีครับนะ880นะครับขายดี
รอเงินผู้ใหญ่บ้านก่อน
รอเงินผู้ใหญ่บ้านก่อน มาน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 เด
มัน
แปลกมันให้วันนี้มัน้หมดวันเลยยายสุก
อ มานเมื่อวานน่ะ วันหลวงพี่ 1,200เนาะเงินสดเลยเงินหลวงพี่มานเบิดวันเลยเออ
พี่บ้านเองนะ พี่บ้านเองนะเขาซื้อตัวไหน
อ่านว่า
มันเล็กมันรักหกเขา ชอบหก 6 1 6 1 1 6 1 9 9 1โอ้ยเขาชอบ
ยายงูนี่ยายชอบตัวไหน
ได้นะ
ยายไม่มีตัวชอบ
ได้ ยายชอบ42ว่ะ
ยายชอบ42
เออ42กับ48ยายชอบได้ ยายจะซื้ออยู่แล้ว42 48ยายจะซื้ออยู่แล้ว
แต่ของซื้อเอาไว้จะขี่ไหมลอตเตอรี่
บ่ มันเป็นบ้าแต่พอไม่เคยเอาไว้แต่ว่าไปซื้อคนอื่น
เออ
ที่ละ3 ใบ
อืม
บ้า
เจ้าของขายหมดทุกงวด
ช่วยเขาเจ้าของไม่พ่อขายถูกงวด
โอ
ขายเมื่อก่อนเลยออก2
้
วัน 3 วันก่อนที่นี่ก็เลยไปซื้อช่วยเขา
ยายลงทุนจะ สองงวดเลย
40,000 กว่า
มาที่เราไปขาย